กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าby yuนะคะ ตอนที่สิบห้าเรื่องทาสสวาทซาตานร้อนแรง ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ ทอรุ้งเปิดประตูเมื่อได้ยินเสียงกดกริ่งหน้าห้อง เมื่อมองผ่านตาแมว เธอก็พบว่ามีชายสองคนยืนอยู่ ปกติเธอคงจะไม่เปิดประตูห้องรับแขกในยามวิกาล โดยเฉพาะคนแปลกหน้า แต่เพราะเธอคิดว่าสองคนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในบอดี้การ์ดของมิสเตอร์จอห์นสันที่มีอยู่หลายคน และเธอก็ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาพวกเขานัก เธอจึงยอมเปิดประตูให้ และเมื่อเปิดประตูไป หญิงสาวก็รู้ตัวว่าเธอคิดผิด นางแบบสาวเดินออกมาจากมุมหนึ่ง ส่งรอยยิ้มร้ายกาจที่ทำให้หัวใจทอรุ้งเย็นวาบ ด้วยความรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย เธอจึงรีบงับประตูปิด แต่ก็ช้ากว่ามือชายคนหนึ่งที่ดึงประตูเอาไว้ เธอจึงไม่สามารถปิดมันลงได้ ขอฉันเข้าไปคุยธุระอะไรหน่อยได้ไหม เออ เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่าค่ะ หญิงสาวปฏิเสธ ไม่ล่ะ ฉันอยากจะคุยวันนี้ กล่าวจบ นางแบบสาวก็พยักหน้าส่งสัญญาณให้ชายหนึ่งในนั้น จากนั้นทอรุ้งก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย คเชนกลับเข้าไปในงาน ตอนนี้เขารู้แล้วว่าใครเป็นคนเอาตัวทอรุ้งไป และให้การช่วยเหลือเธอมาโดยตลอด หนำซ้ำยังปั่นหัวเขาให้หมุนไม่ต่างจากลูกค้าง นั่งหัวเราะเยาะเวลาที่เขากำลังมีความทุกข์ คอยซ้ำเติมตลอดเวลา และเขาคงไม่เจ็บใจมากขนาดนี้ หากผู้ที่เขากล่าวมาทั้งหมด ไม่ใช่พ่อบังเกิดเกล้าของตัวเอง พ่อ พ่อ พ่อทำอย่างนี้กับผมได้ยังไง เขาถามด้วยน้ำเสียงอันดังอย่างไม่เกรงใจ และไม่สนใจด้วยว่าพ่อของเขากำลังคุยธุรกิจอยู่กับผู้ร่วมทุนรายหนึ่งอยู่ อะไรของแก ซุ้มเสียงของคนเป็นพ่อดูหงุดหงิดไม่ใช่น้อย นั่นเป็นเพราะเขาทำตัวเสียมารยาท แต่เวลานี้ คเชนไม่อาจรักษามารยาทได้อีกต่อไป พ่อเอาเมียผมไปซ่อนไว้ที่ไหน เอาเมียผมคืนมานะ ไอ้ลูกบ้า ใครเมียแก ผู้เป็นบิดาถามเสียงดุ หากใบหน้าไม่ได้บึ้งตึงนัก และคล้ายกับว่ามีรอยยิ้มอยู่ด้วย ก็ทอรู้ยังไงล่ะ อย่าบอกนะว่าพ่อไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน เมื่อกี้เธอเดินขึ้นรถของพ่อ แล้วคนขับรถของพ่อก็พาเธอหนีผมไป แกไม่เคยบอกฉันนี่ ว่าหนูทอรุ้งเป็นเมียแก คำยอกย้อนนั้นทำให้คเชนอึ้งไป แต่คนอย่างเขาไม่ยอมแพ้ และงานนี้เขาจะยอมแพ้ไม่ได้ เพราะเขามีหัวใจของตนเองเป็นเดิมพัน ถ้าอย่างนั้นตอนนี้พ่อก็รู้แล้วว่าเธอเป็นเมียผม พ่อบอกผมมานะ ว่าเธออยู่ที่ไหน นี่แกขู่ฉันเหรอ ไม่ได้ขู่แต่ขอร้อง นะพ่อนะ พ่ออยากเห็นผมขาดใจตายหรือยังไง ฮะ ไอ้นี่เป็นเอามากนะแก นี่ เอาไป ผู้เป็นบิดาเห็นว่าลูกชายคงได้รับบทเรียนจากการกระทำของตนเอง เขาจึงยื่นของสิ่งหนึ่งให้กับลูกชาย ซึ่งก็คือคีย์การ์ดที่ให้ปลดล็อกห้องของทอรุ้งนั่นเอง คเชนรับคีย์การ์ดมาอย่างงงๆ แล้วเขาก็เข้าใจ ชายหนุ่มโผเข้ากอดผู้เป็นบิดา ขอบคุณครับพ่อ ผมจะไม่ลืมบุญคุณของพ่อเลย แล้วอย่าทำให้หนีไปอีกล่ะ เพราะครั้งต่อไป แกคงไม่โชคดีอย่างนี้แน่ ครับ ต่อจากนี้ไปผมจะดูแลเธอให้ดีที่สุด พ่อไม่ต้องห่วงนะครับ คเชนแทบจะเหาะออกไปจากงานเลี้ยง เขารู้แล้วว่าทอลุงพักอยู่ที่ไหน เพราะบนคีย์การ์ดมีชื่อของโรงแรมติดอยู่อย่างชัดเจน ชายหนุ่มขับรถออกไปด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้น คราวนี้เขาจะไม่ยอมให้เธอหนีเขาไปได้อีก เขาจะขังเธอเอาไว้ด้วยความรัก ความห่วงใย ทำทุกอย่างเพื่อให้เธออภัย แล้วกลับมาเป็นของเขาให้ได้ คเชนไปถึงห้องที่ได้รับคีย์การ์ดมา เขารู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก และได้เตรียมถ้อยคำมากมายเอาไว้กล่าวกับเธอ แต่แล้วเมื่อเปิดประตูเข้าไป เขาก็พบกับความว่างเปล่า เมื่อเดินหาทุกซอกทุกมุม เขาก็ไม่เห็นตัวทอรุ้ง ชายหนุ่มรู้สึกผิดหวังมาก หรือว่าเธอหนีเขาไปอีกแล้ว ระหว่างที่ความเสียใจกำลังเข้าครอบงำจิตใจ มีโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามา เมื่อเขากดรับ ปลายสายก็กล่าวขึ้น ถ้าไม่อยากให้คนรักของแกตาย แกไปพบฉันที แกเป็นใคร คนที่โทรมาเข้าเครื่องของเขาเป็นผู้ชาย น้ำเสียงยังดูหนุ่มอยู่นัก ในระหว่างนี้เขาเองก็ไม่เคยมีเรื่องกับใคร นั่นทำให้คเชนรู้สึกแปลกใจ ฉันเป็นใครไม่สำคัญ รู้แต่ว่าแกไว้ใจฉันได้ และถ้าแกไม่มา รับรองแม่นั่นตายแน่ เมื่อกล่าวประ, ประโยคข่มขู่จบ อีกสายก็วางสาย คเชนไม่มีทางเลือก ถึงแม้ว่าเขาไม่รู้ว่าผู้ชายที่โทรมานั้นเป็นใคร แต่ลางสังหรณ์ของเขาก็บอกว่าสิ่งที่ชายคนนั้นกล่าวเป็นความจริง ทอรุ้งไม่รู้ตัวว่าหลับไปนานเท่าไหร่ แต่ถ้าตื่นมาแล้วต้องมาพบกับความน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ เธอก็ไม่อยากที่จะตื่นเลย เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกถึงพญามัจจุราช และคนที่กำลังจะทำท่านมาหาเธอก็คือ นางแบบสาว ผู้ที่เคยเป็นนางแบบระดับแถวหน้าของประเทศไทย คุณจับฉันมาทำไม ทอรุ้งถามด้วยความตระหนก มองไปรอบกายก็พบว่าที่นี่เป็นที่เปลี่ยว ค่อนข้างมืด คล้ายกับอาคารที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จ มีไฟมีเพียงไฟหลอดกลมหลอดเดียวเท่านั้นที่เป็นแสงสว่าง แกกลับมาทำไม นางแบบสาวไม่ตอบ กลับส่งคำถามมายังเธอ คะ ทอรุ้งไม่เข้าใจในคำถามนั้นเลย ไม่ต้องมาทำไขสือตีหน้าซื่อ แกต้องการคเชนใช่ไหม นางแบบสาวด่าทอด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด มองทอรุ้งด้วยความเครียดแค้นชิงชัง ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ผู้ที่ถูกกล่าวหารีบปฏิเสธ โกหก ตอแหล ฉันจะบอกอะไรให้แกรู้ไว้นะ ฉันท้องกับเขา เลิกยุ่งกับเขาสักที ทอรุ้งแม้จะเคยได้ยินเรื่องนี้มาแล้ว แต่การที่ได้ยินซ้ำอีกครั้ง ก็ใช่ว่าจะทำให้ความเสียใจของเธอลดลง หญิงสาวก้มหน้าลง สกัดกลั้นความรู้สึกเจ็บปวดในหัวใจ และตอบออกไปด้วยความหนักแน่น ดิฉันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเขาเลยนะคะ <laughs> งั้นเธอจะบอกสินะว่า เขาเป็นคนยุ่งเกี่ยวกับเธอเอง จะว่าไป ทอรุ้งก็เข้าใจในความรู้สึกของเฮเลนา และยอมรับว่าตนเองนั้นมีส่วนผิด ที่ทำให้เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้น แต่ตอนนี้เธออยู่ในฐานะเลขาของมิสเตอร์จอห์นสัน ซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของคเชน ครั้นจะไม่พบปะกันเลยก็คงจะเป็นไปได้ยาก สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือ อธิบายให้อีกฝ่ายเข้าใจ คุณเฮเลนคะ นอกจากเรื่องหน้าที่การงาน ระหว่างฉันกับเขา เราสองคนไม่มีอะไรเกี่ยวพันกันอีกแล้ว คุณวางใจได้ค่ะ แต่ดูเหมือนคำอธิบายของเธอยิ่งเพิ่มความโกรธให้กับนางแบบสาว ทอรุ้งไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเฮเลนาจะต้องโกรธมากมายขนาดนี้ ทั้งที่คเชนเองก็ไม่ได้รักเธอ และตอนนี้เขาคงจะเกลียดเธอเสียยิ่งกว่าอะไรในโลก <laughs> วางใจได้อย่างนั้นเหรอ ตราบใดที่เธอยังอยู่ในสายตาของเขา ฉันเชื่อว่าเขาจะไม่ปล่อยเธอไปอย่างเด็ดขาด ดังนั้นเธอควรจะไปให้พ้นๆ ลาออกจากการเป็นเลขาของมิสเตอร์จอห์นสันนี่ซะ แล้วเฉดหัวตัวเองไปให้ไกลจากครอบครัวนี้ ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกค่ะ ทำไม ทำไมแกจะทำไม่ได้ ดิฉันมีเหตุผลส่วนตัวและมีความจำเป็น แต่เชื่อเถอะนะคะ ว่าไม่มีสักครั้งที่ดิฉันจะคิดแย่งเขาไปจากคุณ ทอรุ้งกล่าวจากใจจริง และต้องการให้อีกฝ่ายเชื่อ เพื่อที่จะปล่อยเธอไปสักที โกหก ฉันไม่เชื่อคนอย่างแกหรอก เชื่อฉันเถอะนะคะ แล้วปล่อยฉันไป ทอรุ้งอ้อนวอน ในตอนนี้เธอกลัวที่จะถูกทำร้าย แต่ที่กลัวมากกว่าก็คือ กลัวว่าจะไม่ได้พบพ่ออีก ตกลงว่าแกจะยังอยู่เป็นก้างขวางคอฉันใช่ไหม ดิฉันมีความจำเป็นที่จะต้องทำงานกับคุณจอห์นสันต่อไป ได้โปรดเถอะนะคะ บ้านเมืองมีกฎหมาย อย่าให้อารมณ์ของคุณทำลายตัวคุณเองเลย แกขู่ฉันเหรอ จะบอกให้นะ แกไม่ใช่คนแรกหรอกที่ขวางทางฉัน และจะต้องพบจุดจบอันน่าสยดสยองแบบนี้ และฉันก็ชินกับเรื่องพวกนี้เสียด้วย ในเมื่อคุยกันดีๆไม่ได้ อย่าหาว่าฉันใจร้ายก็แล้วกัน ทอรุ้งหน้าถอดสี เมื่อเห็นแววตาอาฆาตแค้นของนางแบบสาว ความเป็นผู้หญิงทำให้เธอรู้ว่า ความรู้สึกหวาดระแวง ความรู้สึกเครียดแค้นชิงชัง จะทำให้ผู้หญิงทำอะไรได้ทุกอย่าง คุณ คุณจะทำอะไร ก็ทำให้แกพ้นหูพ้นตาฉันกับทุกคนนะสิ ทอรุ้งมองเข้าไปในดวงตาของนางแบบสาว เธอก็รู้แล้วว่า นางแบบสาวคงไม่ไว้ชีวิตเธอแน่ ความกลัวทำให้เธอถอยร่นไปด้านหลัง จนกระทั่งหลังติดกำแพง และในห้วงเวลานั้น คนที่เธอคิดถึงที่สุด กลับเป็นเขา ผู้ชายที่ทำให้เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้น คุณคะแชน ช่วยรุ้งด้วย เธอตะโกนก้อง ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่มีทางจะได้ยิน นางแบบสาวยกปืนขึ้น เธอพร้อมที่จะปลิดชีพมารที่ขวางความรักของเธอ แต่แล้วเหมือนปาฏิหาริย์ ก่อนที่เฮเลนาจะทันได้เหนี่ยวไก เสียงหนึ่งก็ทำให้เธอชะงักในทันที หยุดนะเฮเลน หยุดเดี๋ยวนี้ นั่นคุณจะทำอะไร คเชนตะโกนออกไปในขณะที่เฮเลนากำลังยกปืนขึ้นมา ปลายกระบอกปืนนั้นหันไปทางทอรุ้ง มันเป็นภาพที่น่ากลัวเหลือเกินในความรู้สึกของชายหนุ่ม และรู้สึกเสียใจ หากเขามาช้ากว่านี้เพียงวินาทีเดียว อะไรจะเกิดขึ้น คเชน นางแบบสาวหันมาทางเขา สีหน้าของเธอแสดงถึงอาการตกใจ วางปืนลงเถอะนะเฮเลน สิ่งที่คุณทำมันผิด และอีกอย่างทอรุ้งไม่เกี่ยวอะไรด้วย เขาพยายามที่จะประนีประนอม ไม่ให้นางแบบสาวทำร้ายทอรุ้ง ทำไมจะไม่เกี่ยว เพราะคุณรักมัน ฉันได้ยินเต็มสองหูว่าคุณบอกรักมัน ถ้าไม่มีมัน คุณก็ต้องแต่งงานกับฉัน นางแบบสาวแผดเสียง เธอมองเขาด้วยสายตาเจ็บปวด และเกลียดชัง เหมือนกับที่มองทอรุ้ง ซึ่งในขณะนี้เขายิ่งแน่ใจแล้วว่า เฮเลนาไม่ได้รักเขา เธอรักอย่างอื่น นั่นก็คือเงินทองทรัพย์สมบัติของเขา และหากมันจะแลกกับชีวิตของทอรุ้งได้ เขาก็ยินยอมที่จะแลก โอเค เฮเลน ผมยอมคุณทุกอย่าง คุณบอกผมมาว่าคุณต้องการอย่างไร เพื่อที่จะยอมให้คุณปล่อยทอรุ้งไป ยอมทุกอย่างเหรอ ยอมแม้กระทั่งเอาชีวิตของตัวเองแลกกับมันอย่างนั้นใช่ไหม ถ้าคุณต้องการก็ได้ เขาตอบโดยไม่ต้องคิด เขาไม่อาจทนได้อีก ถ้าต้องอยู่ต่อไปโดยไม่มีเธอ เท่าที่ผ่านมาเขาก็ทรมานเหลือเกิน เมื่อได้ยินคำตอบจากคเชน น้ำตาของนางแบบสาวก็ไหลพรากด้วยความเจ็บใจ คเชนประกาศกร้าวออกมาแล้วว่า รักแม่เลขาหน้าห้องนั่นอย่างหมดหัวใจ แม้แต่ชีวิตของเขาก็ให้มันได้ ซึ่งผิดกับเธอที่เขาไม่เคยใยดี ทั้งที่เธอบอกว่าเธอท้องลูกของเขาก็ตาม นี่เธอแพ้มัน แพ้อย่างหมดรูป <laughs> รักกันมากใช่ไหม รักกันมาก ถ้าอย่างนั้นก็ตายกันทั้งคู่นั่นแหละ มาตรนตอกประกาศกร้าว เธอไม่เหลืออะไรอีกแล้ว และเชื่อว่าถึงเธอไม่ฆ่าทอรุ้ง คเชนก็ไม่มีวันให้อภัยเธออย่างเด็ดขาด หากต้องใช้ชีวิตในคุก เธอเลือกที่จะฆ่าคนที่เธอเกลียดแทน ไหนคุณบอกว่าจะปล่อยทอรุ้งไป ปล่อยให้โง่นะสิ แต่อย่างน้อยเราก็เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก่อน ฉันจะฆ่าแม่นั่นก่อน ส่วนคุณ ก็ทีหลังแล้วกัน ไม่นะเฮเลน คุณกำลังจะบ้าไปแล้ว ถ้าคุณฆ่าผมกับทอรุ้ง คุณก็จะไม่เหลืออะไรเลย เอาอย่างนี้ ผมจะเขียนจดหมายเป็นพินัยกรรม ยกทุกการทุกอย่างให้คุณกับลูก แต่มีข้อแม้ว่าคุณจะต้องปล่อยทอรุ้งไป แล้วจากนั้นคุณจะเอาตัวผมไปฆ่าไปแกงที่ไหนก็เชิญ ถึงแม้ว่าเธอจะเกลียดแสนเกลียดคนทั้งสอง แต่โอกาสอย่างนี้ไม่ได้หากันง่ายๆ เธอให้เขาเขียนจดหมายยอมยกทุกอย่างให้เธอ แล้วจัดการเขาซะ ส่วนแม่นั่นก็จัดการทีหลัง เพื่อไม่ให้มีหลักฐานเอาผิดหลงเหลืออยู่ แค่นี้เธอก็ได้ทุกอย่างสมปรารถนา ตกลง ฉันจะปล่อยแม่นี่ ส่วนคุณก็ทำตามที่บอกไว้ ได้สิ งั้นปล่อยทอรุ้งไป ทอรุ้งรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะตอนที่คเชนบอกให้เธอ นางแบบสาวปล่อยเธอไป แล้วเอาเขาไปฆ่าแทน จริงอยู่ที่เธอรู้สึกตื้นตันใจ เพียงแค่นี้ก็รู้แล้วว่าคเชนเองก็รักเธอเช่นกัน แต่เรื่องราวทั้งหมดมันไม่ควรจบลงอย่างนี้ ทุกอย่างมันเป็นความผิดของเธอ เธอคือจุดเริ่มต้นของเรื่อง ดังนั้นคเชนจะต้องมารับเคราะห์แทนเธอไม่ได้ ไม่นะคะ คุณคเชน รุ้งจะไม่ยอมให้คุณทำอย่างนั้น ไปเถอะรุ้ง ผมทำผิดกับคุณมามาก นี่อาจจะเป็นครั้งเดียวที่ผมจะทำไถ่ความผิดนี้ได้ ไม่ รุ้งจะไม่ทิ้งคุณ เธอประกาศกร้าว และจะยอมทำอย่างที่พูดเอาไว้ ผมรักคุณนะ จงมีชีวิตอยู่เพื่อผม หมดข้อกังขา หมดความค้างคาใจ ทอรุ้งโผล่เข้ากอดคเชน เขารักเธอเช่นเดียวกับที่เธอรักเขา เวลานี้เธอมีความสุขเหลือเกิน ต่อให้ต้องตายในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เธอก็ยินยอม รุ้งก็รักคุณค่ะ เธอกระซิบอยู่กับอกกว้าง ไม่อายอีกแล้ว และดีใจอย่างที่สุด เมื่อสุดท้ายเธอได้กล่าวสิ่งที่อยู่ในใจออกมา แหวะ อยากจะอ้วก หวานกันเหลือเกินนะ มัวพี่รี่พี่ไรอยู่ได้ เดี๋ยวก็ยิงตายทั้งคู่หรอก แต่ผมว่าคนที่กำลังจะตายน่าจะเป็นพี่มากกว่า เสียงนั้นดังขึ้นจากทางด้านหลัง และมันก็มีอิทธิพลพอให้นางแบบสาวหันไปมอง นาธาน นางแบบสาวอุทานเรียกชื่อคนที่เพิ่งโผล่เข้ามาด้วยความตกใจ ใจเธอร่วงไปอยู่ตะตุ่ม ไม่เข้าใจว่านายแบบหนุ่มรุ่นน้องโผล่เข้ามาที่นี่ได้อย่างไร ไม่เมื่อเขาถูกไฟคลอกตายไปแล้วนี่ หรือว่าอาจจะเป็นผีอาฆาตตามมาหลอกมาหลอนเธอ ใช่ ผมเอง ทำไมพี่ใจร้ายกับผมขนาดนี้ ทำไมพี่ต้องสั่งคนไปฆ่าผมด้วย มือที่ถือปืนอยู่สั่น รวมทั้งปากคอที่กำลังจะแก้ตัวปฏิเสธ มะ ไม่นะ พี่ไม่ได้ทำ พี่ไม่ได้ทำอย่างนั้นนาธาน พี่อย่ามาแก้ตัว ผมรู้เรื่องหมดแล้ว พี่ต้องการฆ่าผมปิดปาก เรื่องที่เรามีอะไรกัน และสิ่งที่พี่ทำลงไป มันทำให้ผมแน่ใจว่าเด็กในท้องของพี่เป็นลูกของผม เมื่อถูกประจานซึ่งซึ่งหน้า ทำให้นางแบบสาวถึงกับควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เธอกรีดร้องและปฏิเสธในสิ่งที่นายแบบหนุ่มหนุ่มรุ่นน้องกล่าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ เด็กคนนี้เป็นลูกของคุณคเชน อย่าโกหกตัวเองเลย เด็กคลอดออกมาก็ประจานทุกอย่าง พี่เคยได้ยินไหม ดี เอ็น เอ อยู่บนใบหน้าน่ะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา นางแบบสาวเองก็ถอยร่น เมื่อนายแบบหนุ่มรุ่นน้องถอยมาอย่างคุกคาม กระบอกปืนที่หันเดิมไปหันไปทางทอรุ้ง ก็เปลี่ยนทิศทางมาทางนายแบบหนุ่มแทน เลิกเถอะครับพี่ อย่าถลำลึกไปมากกว่านี้ แล้วรีบหนีไปกับผม ก่อนที่ตำรวจจะกำลังจะมา ผู้หญิงคนที่พี่สั่งฆ่าคนนั้นยังไม่ตาย เธอไปแจ้งตำรวจแล้ว ไม่ ไม่จริง นางแบบสาวกล่าวปฏิเสธทั้งที่มั่นใจว่าเป็นเรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ในเมื่อนาธานยังมายืนอยู่ตรงนี้ได้ และเขาก็ยังไม่ตาย เลขาคนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะยังรอดเช่นกัน แล้วอย่างนี้เธอควรจะทำอย่างไร ตอนนี้ถ้าเธอฆ่าคเชนและทอรุ้ง อีก เธอก็จะติดคุกยาว อีกทั้งเมื่อนาธานโผล่มา เรื่องทุกอย่างก็ไม่ง่ายอีกต่อไป ทุกอย่างที่ผมพูดเป็นความจริง ไปกับผมนะครับ ไว้ใจผม ผมจะพาพี่หนีไป ไปให้ไกลจากเรื่องพวกนี้ นางแบบสาวทรุดลงร้องไห้ เธอหมดสิ้นทุกอย่างแล้วจริงๆ หญิงสาวร้องไห้โฮ โดยที่ไม่ต้องเสแสร้ง นายแบบหนุ่มจึงเดินเข้ามากอดเธอเอาไว้ เฮเลนาเองก็กอดตอบ เพราะยามนี้เธอไม่เหลือใครแล้ว ปัง ในระหว่างที่ไม่มีใครระวัง เสียงปืนก็ดังขึ้น พร้อมกับสีหน้าอันเจ็บปวดของ นายแบบหนุ่ม ทอรุ้งและคเชนมองหน้ากันด้วยความตกใจ เมื่อเห็นร่าร่างของเฮเลนาอ่อนเปลี้ย และพับอยู่ในวงแขนของนายแบบหนุ่ม และจังหวะนั้นนั่นเอง ทั้งคู่ก็เห็นอาวุธปืนนอนนิ่งอยู่ในมือของอีกฝ่ายชาย เราจะไปจากเรื่องพวกนี้แล้ว และจากนี้ไปพี่กับผมจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป เมื่อกล่าวจบ นายแบบหนุ่มหน้าใหม่ก็เอาปืนจ่อที่ขมับตัวเอง ก่อนที่จะลั่นไกปลิดชีพตัวเองตาม ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว คเชนทำได้แค่เพียงกอดทอรุ้งเอาไว้ ใช้ไหล่ของตนเองกำบัง เพื่อไม่ให้คนตัวเล็กได้เห็นถึงความสยดสยองที่เกิดขึ้น สำหรับเขาเองในเวลานี้ก็อื้ออึงไปหมด ไม่คิดเลยว่าระหว่างเขากับเฮเลนาจะต้องจบลงอย่างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือบทเรียน หากจะหาคนผิด เขาเองก็ไม่สามารถจะปัดความรับผิดชอบได้ หากเขาไม่เห็นผู้หญิงเป็นวัตถุทางเพศ เห็นผู้หญิงเป็นของเล่น ชีวิตของเฮเลนาคงไม่จบลงอย่างนี้ ตอนที่ สิบห้า จบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอโทษสิขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะคะ รถวิ่งนะคะ แล้วก็เสียงอะไรต่างๆ ถ้าเกิดมีเล็ดลอดเข้ามา การอ่านไม่ถูกหรือออกอักขระไม่ถูกยังไงก็ขออภัยแฟนๆมาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีจ้า